ย้ายไปอยู่ที่
ชลบุรี
ราชบุรีอายก็อยู่บ่ได้ ราชบุรีอายก็อยู่บ่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่
อุทัยธานี
อุทัยธานีอายก็อยู่บ่ได้ อุทัยธานีอายก็อยู่ไม่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่
กาลบี
อุตตรากาบี อ๋อกาลบีกระบี่เนาะ กะบีอายก็อยู่บ่ได้ กะบีอายก็อยู่บ่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่
ปัตตานี
ไปอยู่ไกลจังไม่กลัวเหรอ ปัตตานีอายก็อยู่บ่ได้ ปัตตานีพี่ก็อยู่บ่ได้ พี่ก็เลยย้ายไปที่
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีอายก็อยู่บ่ได้ สิงห์บุรีอายก็อยู่บ่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่
ลพบุรี
ลพบุรีพี่ก็อยู่บ่ได้ ลพบุรีอายก็อยู่บ่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่ หนึ่ง สอง สาม สุราษฎร์ธานีก็ได้ นึกไม่ออกถ้าอย่างนี้เราก็เราก็รับรางวัลเชิญมาข้างหน้าแต่ว่าวันนี้ มอบรางวัลให้จนหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะมอบแล้ว อันนี้คือเทคนิคในการ <laughs> ยังเหลืออีกสิบห้านาทีเนาะเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่า อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ไม่ไม่ ลพบุรีอายก็อยู่บ่ได้ ลพบุรีอายก็อยู่บ่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่
เพชรบุรี
เพชรบุรีอายก็อยู่บ่ได้ เพชรบุรีอายก็อยู่บ่ได้ อายก็เลยย้ายไปที่
อุดรธานี
อุดรธานีอายก็อยู่